สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ครูนิวจะพาเด็กๆไปแต่งประโยคจากภาพกันค่ะซึ่งเด็กๆจำได้ไหมคะว่าประโยคก็คือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกันเพื่อให้ทราบว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร และส่วนประกอบของประโยคก็จะมีประธานกริยาแล้วก็กรรมนั่นเองค่ะซึ่งประธานก็จะประกอบไปด้วยคนสัตว์หรือว่าสิ่งของส่วนกริยาก็คือการกระทำหรือว่าการแสดงอาการออกมานั่นเองค่ะเช่นการเดินการวิ่งการนอนการร้องเพลงเป็นต้นนะคะส่วนกรรมนะคะก็คือผู้ที่ถูกกระทำผู้ที่ถูกกระทำถูกประธานกระทำนั่นเองไปดูตัวอย่างกันค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะเช่นแมวกินปลาคำว่าแมวเนี่ยก็เป็นประธานนะคะซึ่งประธานในที่นี้ก็คือสัตว์นะคะกริยาก็คือคำว่ากินแสดงอาการว่าแมวเนี่ยกำลังกินอยู่แต่ถ้าเด็กๆแต่งประโยคแค่ว่าแมวกินเนี่ยก็ยังมีความหมายไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะยังไม่รู้ว่าแมวกินอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะมีกรรมมารองรับนั่นก็คือคำว่าปลาทีนี้เด็กๆก็จะทราบแล้วว่าแมวกินปลาซึ่งปลาก็จะเป็นกรรมเพราะว่าถูกแมวกินนั่นเองค่ะหรืออาจจะเป็นพ่อปลูกต้นไม้ พ่อก็เป็นประธานใช่ไหมคะส่วนกริยาก็คือการกระทำพ่อกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังปลูกปลูกอะไรคะ ปลูกต้นไม้ต้นไม้เป็นกรรมนั่นเองไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะเช่นยายทอดไข่ ยายก็เป็นประธานใช่ไหมคะยายกำลังทำอะไร กำลังทอดทอดก็เป็นกริยา ยายทอดอะไรล่ะคะเด็กๆรู้หรือยัง เรายังไม่รู้เลยว่ายายทอดอะไรเพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงจำเป็นต้องมีกรรมมารองรับนะคะซึ่งในที่นี้เขาบอกว่ายายทอดไข่ไข่ก็เป็นกรรมนั่นเอง ไปดูตัวอย่างต่ออีกนิดนึงค่ะเด็กๆเช่นประโยคนี้นกบิน เอ นกบินเด็กๆทราบหรือยังคะว่าใครกำลังทำอะไร ทราบแล้วว่านกกำลังบินอยู่ข้อนี้พอบอกว่านกบินเด็กๆรู้เลยใช่ไหมคะว่านกกำลังบินอยู่ไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับเด็กๆก็สามารถทราบได้แล้วว่าใครกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองหรืออาจจะเป็นประโยคที่ว่าน้องร้องไห้เอน้องร้องไห้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าน้องกำลังทำอะไรอยู่ กำลังร้องไห้อยู่ใช่ไหมคะ ประโยคนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับ เพราะว่าน้องร้องไห้เด็กๆก็ทราบแล้วว่าใครกำลังทำอะไร หรือถ้าเป็นประโยคนี้ล่ะคะ พ่อเปิด พ่อเปิดรู้เรื่องหรือยังคะเด็กๆ รู้หรือยังว่าพ่อกำลังทำอะไร รู้แค่ว่าเปิดใช่ไหมคะ แต่เปิดอะไรล่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จำเป็นต้องมีกรรมไหมคะ จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับ เพราะพ่ออาจจะเปิดประตูก็ได้ ใช่ไหม หรือพ่ออาจจะเปิดกระเป๋าก็ได้ หรือพ่ออาจจะเปิดขวดน้ำได้ไหมคะ ได้ใช่ไหม หรือพ่ออาจจะเปิดโทรทัศน์ได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือพ่อเปิดพัดลมได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆแต่งประโยคแค่ว่าพ่อเปิด เด็กๆจะไม่รู้เลยว่าพ่อเปิดอะไร เพราะฉะนั้นประโยคในข้อนี้จึงจำเป็นต้องมีกรรมมารองรับ เพื่อให้ทราบว่าพ่อกำลังทำอะไรนั่นเอง เปิดอะไรกันแน่น่าจะเป็นโทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าเปิดประตู เปิดกระเป๋าแบบนี้ เราจำเป็นต้องมีกรรมมารองรับ เพื่อให้ทราบว่าใครกำลังทำอะไรนั่นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมคะหลังจากที่เราทบทวนเรื่องของการแต่งประโยคแล้วครูนิวก็เชื่อว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยสามารถแต่งประโยคกันเป็นแล้วนะคะ วันนี้ครูนิวจะพาเด็กๆไปแต่งประโยคจากภาพ เอ๊ะครูนิวแต่งประโยคจากภาพคืออะไรคะ การแต่งประโยคที่เด็กๆได้แต่งไปนั้นง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้ครูนิวจะมีเงื่อนไขมาให้นั่นก็คือภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นการแต่งประโยคจากภาพเด็กๆจะต้องแต่งประโยคให้สอดคล้องกับภาพที่กำหนดมา เช่นภาพนี้ ภาพแรก เอ๊ะมีคนกำลังทำอะไรอยู่มีใครกำลังทำอะไร เด็กๆลองเลือกสิคะ ครูนิวมีตัวเลือกให้ ตัวเลือกที่หนึ่งคือ แมวกินปลา เอ๊ะถ้าประโยคคำว่าแมวกินปลาเนี่ยสอดคล้องกับภาพที่กำหนดไหมคะ อ่า ไม่รู้แหละ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลือกที่สองกันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวเลือกที่สองคือ ช้างน้อยชูงวงช้างน้อยชูงวงสอดคล้องกับภาพนี้ไหมคะ เกี่ยวข้องกันไหม อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวเลือกที่สามดีกว่าค่ะ แล้วให้เด็กๆตัดสินใจนะคะว่าตัวเลือกไหนสอดคล้องกับภาพที่ครูนิวกำหนด ตัวเลือกที่สามคือ พ่อขับรถ เอ๊ะ เด็กๆว่าตัวเลือกไหนที่สอดคล้องกับภาพที่ครูนิวกำหนดคะ หนึ่ง สอง หรือว่าสาม ตัวเลือกที่สามนั่นเองก็คือพ่อขับรถง่ายนิดเดียวเอง การแต่งประโยคจากภาพนะคะก็คือต้องแต่งให้สอดคล้องกับภาพที่เขากำหนดมา ซึ่งการแต่งประโยคจากภาพเนี่ยจะมีอยู่ในการสอบของนักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนที่จะจบป หนึ่งเนี่ยทุกคนจะต้องแต่งประโยคจากภาพได้นะคะ ไปดูภาพที่สองค่ะ เอ ภาพนี้จะสอดคล้องกับประโยคไหนนะ ประโยคที่หนึ่งคือแม่ทำอาหาร เอ สอดคล้องกับภาพไหมคะ แม่ทำอาหารเป็นอะไรให้เด็กๆกินนะ เป็นต้นไม้หรือเปล่าอ่าไม่รู้แหละ เราไปดูตัวเลือกที่สองกันดีกว่าค่ะ ตัวเลือกที่สองคือประโยคว่าซันปลูกต้นไม้อ่าซันอาจจะเป็นชื่อของเด็กผู้ชายคนนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ซันปลูกต้นไม้ใช่หรือเปล่า หรือเราไปดูตัวเลือกที่สามกันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวเลือกที่สามคือเป่าเป่ากวาดพื้น เด็กๆว่าตัวเลือกไหนคะที่สอดคล้องกับภาพ หนึ่ง สอง หรือว่าสาม ตัวเลือกไหนคะ ตัวเลือกที่สองนั่นเอง น่าจะสอดคล้องกับภาพที่สุดแล้วใช่ไหมคะ ซันปลูกต้นไม้ เพราะว่าภาพนี้นะคะเป็นภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังปลูกต้นไม้อยู่นั่นเอง ไปดูตัวอย่างต่อไปดีกว่าค่ะ เอ ตัวอย่างภาพนี้น่าจะสอดคล้องกับประโยคไหน ระหว่างประโยคที่หนึ่ง ครูนิวเล่านิทาน ใช่ครูนิวเล่านิทานหรือเปล่า หรือว่าประโยคที่สอง แก้มแปรงฟัน เอ๊ะ มีคนกำลังแปรงฟันอยู่ในภาพนี้หรือเปล่านะ หรือว่าประโยคที่สาม ข้าวหอมนอนหลับ เอ๊ะ ประโยคไหนนะที่จะสอดคล้องกับภาพนี้เด็กๆตอบได้ไหมคะ ประโยคที่หนึ่งนั่นเอง ครูนิวเล่านิทาน โอ้โห เด็กๆตั้งใจฟังกันใหญ่เลย ไปดูภาพต่อไปกันดีกว่าค่ะ ภาพนี้จะสอดคล้องกับประโยคไหนระหว่าง ประโยคที่หนึ่ง มังกรพ่นไฟ หรือประโยคที่สอง ครูนิวพ่นไฟ ครูนิวพ่นไฟได้ด้วยเหรอคะเด็กๆ สอดคล้องกับภาพนี้ไหม ครูนิวพ่นไฟ <laughs> ไม่ได้นะคะ หรือข้อที่สาม วานพ่นน้ำ เอ ประโยคไหนนะคะที่สอดคล้องกับภาพนี้ ประโยคไหนคะ ประโยคที่หนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือมังกรพ่นไฟนะคะ ครูนิวพ่นไฟไม่ได้นะเด็กๆ แล้วก็ไม่ได้สอดคล้องกับภาพนี้ด้วยนะคะ ดูดีๆนะ อย่าโดนหลอกนะคะ ต่อไปเด็กๆดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้เด็กๆเห็นใครกำลังทำอะไรอยู่คะ เด็กๆลองช่วยครูนิวเลือกประโยคให้สอดคล้องกับภาพนี้หน่อยค่ะ ประโยคที่หนึ่งน้องสาวคุยโทรศัพท์ ประโยคที่สอง พี่ชายคุยโทรศัพท์ หรือประโยคที่สาม คุณป้าคุยโทรศัพท์ ข้อนี้ยากนิดนึงนะ เพราะว่าทุกข้อเป็นการคุยโทรศัพท์หมดเลย ทีนี้เด็กๆต้องมาเลือกแล้วค่ะ ว่าจะเป็นน้องสาว หรือว่าพี่ชาย หรือว่าคุณป้า อ่าต้องเป็นพี่ชายใช่ไหมคะ ข้อนี้เราจะสามารถเลือกได้ข้อเดียวเลย เพราะว่าภาพเนี่ยในภาพเนี่ยคนที่คุยโทรศัพท์อยู่เป็นผู้ชายนะคะ ซึ่งน้องสาวเป็นผู้หญิงเราต้องตัดออกใช่ไหมคะ พี่ชายอ่ะมีความเป็นไปได้ ส่วนคุณป้า คุณป้าก็ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ แต่ภาพนี้เป็นผู้ชายกำลังคุยโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นประโยคที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือข้อที่ ข้อที่ ข้อที่สองนั่นเอง นั่นก็คือพี่ชายคุยโทรศัพท์นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ลองเลือกประโยคให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้มันสอดคล้องกันไปแล้วเนี่ย ทีนี้ครูนิวจะลองให้เด็กๆได้แต่งเองบ้าง เริ่มจากรูปแรกเลยค่ะ รูปแรกนี้เด็กๆอยากให้เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ อ๋ออาจจะไม่ใช่เป็นเด็กผู้หญิงก็ได้ เด็กๆอาจจะอยากให้เป็นใครก็ได้ อ่ะให้เป็นใครดี ให้เป็นครูนิวดีไหม อ่าให้เป็นครูนิวก็ได้ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกันใช่ไหมคะ ให้เป็นครูนิว อ่ะ ข้อนี้เด็กๆบอกว่าจะแต่งประโยคให้ครูนิว ข้อนี้จึงให้ผู้หญิงคนนี้เป็นครูนิว ครูนิวกำลังทำอะไร ร้องไห้หรือเปล่า ใช่ร้องไห้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แต่ครูนิวกำลังทำอะไรคะ ร้องเพลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองเอามาแต่งให้เป็นประโยคสิคะว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ ประโยคที่ได้ก็จะเป็นประโยคที่ว่า ครูนิวร้องเพลง แค่นี้เองค่ะ ง่ายสุดๆเลยอ๋อเดี๋ยววันหลังนะ ครูนิวจะร้องเพลงให้เด็กๆฟัง และเด็กๆช่วยกันตัดสินนะว่าครูนิวเป็นนักร้องเสียงเพราะหรือว่านักร้องเสียงเพี้ยนอ่า เดี๋ยวรอฟังกันนะคะในคลิปถัดๆไปยังไม่เฉลยว่าจะเป็นคลิปไหนนะ รอก่อนนะคะเด็กๆอ่ะไปที่ประโยคถัดไปภาพนี้เด็กๆให้เป็นใครดีคะ เป็นกบหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เป็นลิงหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เป็นใครคะภาพนี้ ใคร กระต่าย กระต่ายกำลังทำอะไรคะ กินแครอท เพราะฉะนั้นเด็กๆลองแต่งประโยคจากภาพนี้สิคะว่าจะได้ประโยคว่าอะไรคะ กระต่ายกินแครอท เท่านั้นเองง่ายที่สุดเลย ไปที่ข้อต่อไปค่ะ เอ เด็กผู้หญิงคนนี้ให้เป็นใครดี ให้เป็นใครดี ไม่เอาเป็นครูนิวแล้วนะ เอาเป็นใครดี อ่า เป็นน้องก็ได้ น้องใช่ไหมคะ น้องกำลังทำอะไร กำลังกินขนมอย่างอร็ดอร่อยเลย ใช่ไหม น้องกินขนมเด็กๆสามารถแต่งประโยคได้ไหมคะ ใครกำลังทำอะไร ใช่แล้ว ประโยคก็จะออกมาเป็นประโยคที่ว่าน้องกินขนม แค่นี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครทำอะไร ใช่ไหมอ่ะ ครูนิวทดสอบเพิ่มเติม ข้อนี้คำว่าน้องกินขนม มีใครเป็นประธานคะ น้องเป็นประธาน ส่วนคำว่ากินทำหน้าที่เป็นอะไรคะ กินเป็นกริยานะคะ และขนมถูกน้องกิน เพราะฉะนั้นขนมต้องเป็นกรรมนั่นเอง เก่งมากๆเลย วันนี้ครูนิวก็มีแบบทดสอบนะคะ เป็นแบบฝึกหัดใบงานง่ายๆเลย ให้เด็กๆทำสองข้อด้วยกันนะคะ สองข้อนี้เด็กๆช่วยครูนิวแต่งประโยคหน่อยว่าใครกำลังทำอะไร ไปดูกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเด็กๆจะแต่งว่าใครดีคะ อ่า เด็กๆบอกว่าแม่ แม่ทำอะไรคะ แม่ทำกับข้าว เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะได้เป็นประโยคที่ว่าแม่ทำกับข้าว อ่า มีเด็กๆบางคนบอกว่าครูนิวครับ ครูนิวขา หนูไม่แต่งว่าแม่ทำกับข้าวได้ไหม หนูอยากให้คนเนี้ยเป็นป้า ป้ากำลังทำข้าวผัดได้ไหม หนูชอบกินข้าวผัดมากเลย หนูอยากแต่งว่าป้าทำข้าวผัดแบบนี้ได้ไหมคะครูนิว เราจะได้ประโยคที่ว่าป้าทำข้าวผัด ได้ไหมคะครูนิว หนูไม่อยากแต่งว่าแม่ทำกับข้าว หนูอยากแต่งว่าป้าทำข้าวผัดได้ไหมคะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าประโยคว่าป้าทำข้าวผัดก็ยังสอดคล้องกับภาพที่ครูนิวกำหนดให้อยู่ดี แต่ถ้าเด็กๆอยากแต่งว่า เออ พ่อขับรถแบบนี้ไม่น่าจะได้นะ เพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับภาพนั่นเอง หรืออาจจะแต่งเป็นลุงทาสี แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่สอดคล้องกับรูปภาพนั่นเอง ภาพนี้ไม่มีลุงเลย แล้วก็ไม่มีคนกำลังทาสีอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการแต่งประโยคจากภาพเนี่ย เด็กๆจะต้องแต่งให้สอดคล้องกับรูปภาพที่เขากำหนดมานะคะ เด็กๆถึงจะได้คะแนนนะอ่ะไปดูประโยคที่สองดีกว่า ประโยคนี้เด็กๆจะแต่งว่าอะไรดีคะ น้อง กำลังทำอะไรคะ ว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นประโยคของเด็กๆก็คือ น้องว่ายน้ำ ครูนิวครับ ผมไม่อยากแต่งว่าน้องว่ายน้ำ แต่อยากแต่งเป็นตัวเองกำลังว่ายน้ำอยู่ เด็กๆก็อาจจะเขียนว่าผมกำลังว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะใส่เป็นชื่อตัวเองก็ได้นะเออใส่เป็นชื่อตัวเองไปเลยกำลังว่ายน้ำใช่ไหม ก็เขียนชื่อตัวเองได้ ให้สอดคล้องกับภาพนะคะ เป็นการว่ายน้ำไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยอยากเขียนชื่อตัวเองจังเลย ผมเขียนชื่อตัวเองดีกว่า ผมชื่อโอ๊ต ผมอยากแต่งเป็นชื่อของผมเลย ชื่อโอ๊ต แต่ผมแต่งว่าโอ๊ตกำลังเล่นฟุตบอลแบบนี้สอดคล้องกับภาพไหมคะ ไม่สอดคล้องกับภาพนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ครูนิวฝากใบงานไว้ให้เด็กๆทำแค่สองข้อเท่านั้นเองนะคะ เด็กๆแต่งประโยคให้สอดคล้องกับภาพที่ครูนิวกำหนดนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย เด็กๆอยากแต่งว่าอะไร สามารถแต่งได้เต็มที่เลย แต่มีข้อแม้สำคัญก็คือต้องสอดคล้องกับภาพที่ครูนิวกำหนดให้นะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกปริ้นใบงานนะคะ เด็กๆสามารถเขียนลงในสมุด แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งลงมา ให้คุณครูดูใน Google Classroom ได้เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆจะทำในใบงานหรือว่าทำในสมุดก็ได้นะคะ ส่งมาให้คุณครูดู แล้วเดี๋ยวคุณครูจะรอชื่นชมนะคะ ประโยคที่เด็กๆแต่งกันเข้ามานะสำหรับวันนี้ครูนิวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ